สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุดินลัคนาธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันย์ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะวันนี้เราจะมาเปิดไพ่ให้กับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะอาจจะเป็นแนวทางในปัญหาที่เพื่อนๆกำลังพบเจออยู่ได้นะคะอาจจะได้รับประโยชน์จากการพยากรณ์นี้ไปไม่มากก็น้อยนะคะก่อนอื่นนะคะกวางต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากเลยนะคะที่ติดตามกันมาตลอดทั้งผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่สำหรับเพื่อนๆคนใดสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวนะคะสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวดูดวงส่วนตัวกับกวางได้ผ่านช่องทาง LINE ID และขอฝากโปรแกรมดูดวงผ่าน LINE ด้วยนะคะโปรแกรมสินแสบาร์โค้ดชีวิตจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรี30วันหากเพื่อนๆชอบประทับใจนะคะเพื่อนๆสามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะ Random วันนี้นะคะขอนำเสนอหัวข้อความคลุมเครือที่ซ่อนความลับอะไรไว้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความสัมพันธ์ในความไม่ชัดเจนเนี่ยมีความลับอะไรซ่อนเอาไว้ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะของคนธาตุดินนะคะความคลุมเครือนี้ซ่อนความลับอะไรเอาไว้นะคะในความสัมพันธ์นี้เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะไม่ได้จำกัดระยะเวลาในการดูนะคะก็จะเป็นการสุ่มเรื่องราวขึ้นมาอ่านนะคะเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ตรงกับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะดูไว้เป็น guideline แนวทางนะเรามาทวนราศีเกิดกันนิดนึงนะคะสำหรับธาตุดินมังกรคือผู้ที่เกิด15มกราคมถึง14กุมภาพันธ์พฤษภคือผู้ที่เกิด15พฤษภาถึง14มิถุนายนคือผู้ที่เกิด17กันยาถึง16ตุลาคมนะคะก็เปิดไพ่ขึ้นมาแล้วนะในสถานการณ์ความสัมพันธ์นะคะมันมีในเรื่องของการตัดสินใจเลือก อันนี้จะเป็นความคิดของเขาทั้งหมดนะคะ การเลือกความลังเล หรืออาจจะยังไม่ได้มีความแน่นอนอะไรว่าจะชัดเจนกันยังไงในความสัมพันธ์นี้เขาน่าจะเป็นบุคคลหนึ่งที่ อาจจะตกหลุมรักธาตุดินแต่ตัวธาตุดินเองนะคะอาจจะยังแบบไม่ได้มีความชัดเจนอะไรกับเขาในขณะที่เขาก็พร้อมที่จะชัดเจนกับคนธาตุดินน่ะ ฟีลของเขาออกแนวลักษณะแบบคลั่งรักกับคนธาตุดินมากๆนะคะแต่เขาอาจจะไม่ได้รู้ใจคุณนะคะแล้วก็อาจจะแบบไม่ได้รู้ความคิดของตัวธาตุดินน่ะว่าคุณคิดและรู้สึกกับเขาไปในทิศทางเดียวกันกับที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณไหมนะคะมันเหมือนเขาก็ไม่อยากคาดหวังแล้วก็ไม่ได้อยากเดาอะไรไปเองอะแต่เขาก็เลือกที่จะอยู่ตรงนี้จนกว่าเขาจะได้คำตอบอะไรบางอย่างจากตัวธาตุดินนะคะเดี๋ยวขอความคิดของเขาหน่อยเขาได้2ดาบ2ดาบเขามองไม่เห็น action อะไรของธาตุดินเลย มันอาจจะไม่ได้ตรงใจในแบบที่ เขาต้องการ บางอย่างจากคุณนะคะ เขารู้สึกว่าเหมือนเขาไม่เป็นผู้ถูกเลือกอะคือตอนนี้เขาอยู่ในอาการของคนที่อกหัก คนที่สูญเสียการทรงตัว เขาสัมผัสอะไรถึงความรู้สึกและความคิดของธาตุดินไม่ได้เลยว่ามันจะเป็นเช่นนั้น มันจะเป็นในแบบที่เขาคิดกับคุณ เขาอาจจะ เห็นในสถานการณ์จากฝั่งของธาตุดินนะว่าตัวคุณก็ไม่ได้อะไรอะไรกับเขาเลยอะค่ะ ไพ่ The Star มันมีไพ่ของการตัดใจ การทำใจ ยอมรับในความจริง ว่าเขาอาจจะไม่ได้สถานะในแบบที่เขาต้องการจากธาตุดิน เพราะว่าสิ่งที่คุณ take action กลับมาหาเขาอะค่ะ มันไม่ได้เป็นในแบบที่เขาคาดหวังกับธาตุดินนะคะ มันออก feel เพื่อน feel คนคุย ซึ่งเขายังไม่ได้เห็น อะไรมากมายไปมากกว่านี้ ว่าคุณนั้นจะคิดอะไรที่มันเกินขอบเขตไปกับเขา แต่คือตัวเขาเนี่ยคือใจกับความคิดอะ เขาไปกับคนธาตุดินหมดแล้วอะหรือธาตุดินนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีแฟนแล้ว เขาอาจจะเป็นคนที่รู้สึกแอบชอบแอบรักคุณอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้นะคะ หรือถ้าหากคุณยังไม่ได้มีแฟนมีตัวจริงนะธาตุดินนั่นแปลว่าตัวธาตุดินเองอะคุณอาจจะมีทางเลือกอื่นเข้ามา คุณอาจจะเลือกคนนึงไว้แล้ว แต่คุณอาจจะไม่เลือกอีกคนนึง และเขาคนนี้ก็อาจจะเป็นบุคคลที่คุณไม่เลือกก็ได้ หรือถ้าคุณยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกใครเลย นั่นแปลว่าเขาก็ยังอยู่ในหมวดที่คุณ รับไว้พิจารณา แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็การกระทำที่จะต้องพิสูจน์อะไรกับคุณมากมายอะเพื่อให้คุณรู้สึกว่าคุณสามารถยอมรับที่จะปรับสถานะให้มัน พัฒนาขึ้นไปมากกว่านี้ค่ะ ตอนนี้สิ่งที่เขาเป็นได้คือเขาเป็นได้เพียงแค่เพื่อนค่ะ หรืออาจจะเป็นพี่น้อง หรืออาจจะเป็นคนคุยกับคุณแบบนี้ไปเรื่อยๆ เขารู้สึกยังไงกับธาตุดินคะ เรามาดูกันนะว่าคนคนนี้เขารู้สึกยังไงกับธาตุดิน อัศวินไม้เท้า หลงไหลได้ปลื้ม 9 เหรียญ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ในสายตาของเขา แล้วก็ในสายตาของคนอื่นๆด้วยนะคะ เขาคิดเผื่ออนาคตกับคุณไว้เลยอะในแบบที่ตัวธาตุดินคุณเองอาจจะยังไม่ได้คิดไปไกลถึงขนาดนั้นน่ะ เหมือนเขาคิดไปถึงการแต่งงาน ครอบครัว การใช้ชีวิตคู่กับธาตุดินไปเลย ทั้งๆที่เขายังเป็นทางเลือก เป็นตัวเลือก หรือเป็นเพียงแค่คนคุยของคุณอยู่นะคะ ที่คุณอาจจะยังไปไม่ถึง ความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งอะ แต่เขาลึกซึ้งกับคุณไปก่อนเลยนะคะ เขารู้สึกยังไงกับธาตุดิน เขาคาดหวังกับคุณมากเกินไปหรือเปล่า บางทีการคาดหวังของเขามันเหมือนเป็นการ ที่เขารู้สึกเข้าข้างตัวเองมากเกินไปว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้น แล้วเวลาที่ตัวธาตุดินคุณอาจจะไม่สามารถให้ในแบบที่เขาต้องการได้ เขาอาจจะโทษคุณว่าคุณทำให้เขาอกหักหรือผิดหวังแบบนั้นก็ได้นะคะ กวางมองว่ามันมีการยืดเยื้อความสัมพันธ์อยู่นะธาตุดิน เขาอยากจะเป็นตัวจริงของคุณเนี่ย อยากจะเป็น number one ของคุณนะคะ ในขณะที่ตอนนี้ตัวธาตุดินคุณอาจจะมีทางเลือกอื่น ที่คุณเองก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกใครนะ แต่เขาเหมือนกับสู้มากค่ะ สู้ที่จะ ขึ้นมาเป็นตัวจริงของคุณน่ะ อย่างที่บอกไปบางความสัมพันธ์อาจจะเป็นรักซ้อนก็ได้นะคะ ตัวธาตุดินคุณอาจจะมีแฟนอยู่แล้ว มีแฟนตัวจริงอยู่แล้วนะคะ แต่มันจะมีใครคนหนึ่งที่พยายามจะเชื่อมสะพานเข้ามา ในความสัมพันธ์ของธาตุดินอีกทีนึงอะค่ะ เขารู้สึกยังไง อยากเป็นคนหนึ่งที่ถูกยอมรับอะเห็นปะมีไพ่ Empress The High Priestess เบอร์ 1เบอร์ 2เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอะหรือว่าธาตุดินคุณอาจจะมีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่า หรือไม่คนนี้ก็อาจจะเป็นแฟนเก่าของคุณได้ด้วยนะในขณะที่คุณอาจจะเลือกใหม่ไปแล้วก็ได้นะคะ แต่มันจะมีคนคนหนึ่งก็แล้วกันที่พยายามมากเหลือเกินนะคะที่จะขึ้นมาเป็นตัวจริงของคุณนะคะธาตุดินมาดูกันนะคะว่าเขาจะ take action ยังไงกับธาตุดิน เขาจะทำยังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้คะธาตุดิน Emperor 5ถ้วย กวางมองว่าเขาจะต้องเป็นใครที่คุณไม่เลือกแน่นอนเลยอะ มันมีแต่ความเศร้าเสียใจมีความรู้สึกที่อกหัก มีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมมันกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ถ้าหากว่าคนนี้เคยผูกพันลึกซึ้งกับคุณนะอาจจะเป็นคนเดิมคนเก่านะคะที่กลับมาใหม่ในขณะเดียวกันคุณก็อาจจะแบบ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้มีสถานะกับคนใหม่ไปแล้วอะเขามีความรู้สึกเสียดายอะไรบางอย่างอะค่ะเหมือนไม่สามารถ move on น่ะไม่สามารถ move on จากความรัก ตรงนี้ไปได้แล้วตรงเนี้ยมันมีธาตุดินอยู่ในความรู้สึกแล้วก็ในความคิดของเขาอะนะคะ เขาจะยังไงต่อไปกับคุณน่ะ หรือเขาจะต้องยอมรับอะยอมรับใน สถานการณ์ความจริงที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้อะค่ะ แล้วก็อาจจะต้องเลือกที่จะ move on ไปจากคุณแต่ว่าตอนนี้อาจจะยังทำไม่ได้นะแต่อนาคตข้างหน้ากวางมองว่า เขาอาจจะต้อง ออกไปจากสิ่งที่มันไม่ชัดเจน ในความสัมพันธ์ ของธาตุดินน่ะเขาอาจจะเป็นเพียงแค่เหมือนกับเป็นช้อยหนึ่งอะเป็นคนที่แบบเหมือนแอบรักธาตุดินอยู่ข้างเดียวประมาณนั้นนะคะก็คือเขาจะรู้สึกอะไรไปก่อนแบบคาดหวังไปก่อนนะคะในขณะที่คุณเองอะก็เบรกเขาเอาไว้ก่อนหน้านั้นแล้วว่าอย่าเพิ่งมาคาดหวังอะไรกับคุณนะเพราะคุณอาจจะยังแบบไม่ได้มีความพร้อมอะค่ะในเรื่องของความสัมพันธ์จริงๆอะ เขาก็ด่วนสรุปไวไฟเกินไปนะกับความสัมพันธ์เนี้ย เขาจะแสดงออก กับคุณอะไรอย่างชัดเจนมากๆนะว่าเขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงอาจจะเป็นตัวธาตุดินเองนะคะที่ตัวคุณนั้นนะคะยังไม่ได้พร้อมที่จะแสดงออกทั้งหมด แต่เขาก็อาจจะคิดไกลไปเวอร์มากๆเลย <chuckles> ธาตุดินคุณอาจจะลำบากใจนะคะ กับการที่คุณจะให้สถานะหรือว่าคำตอบอะไรและถ้าสมมุติธาตุดินบางคนนะคุณอาจจะมีแฟนแล้ว หรือ มีตัวจริงของคุณอยู่แล้วหรืออาจจะเป็นคนที่ยังคบกันอยู่นะคะอาจจะยังไม่จำเป็นต้องตอบสถานะกันก็ได้นะคุณก็เหมือนกับยังไม่อยากที่จะ เอาใครอีกคนเข้ามา พิจารณาเป็นทางเลือกเลยอะค่ะคุณอาจจะให้สถานะอื่นแต่ว่าเขาอาจจะยังคาดหวัง เพื่อที่จะเป็นตัวจริงของคุณหรือถ้าเขาเคยเป็นแฟนเก่าของคุณเขาก็อยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะเข้าใจใช่ไหมธาตุดิน ธาตุดินบางคนก็อาจจะยังวนเวียนอยู่กับความสัมพันธ์แบบเก่าใหม่อย่างเงี้ยค่ะ มาดูนะคะเหตุผลที่ความสัมพันธ์นี้ยังไม่ชัดเจนผลที่ยังไม่ชัดเจนสรุปใครไม่ชัดเจนกันแน่10ถ้วย 3ดาบ เพราะว่าถ้าชัดเจนไปความสัมพันธ์นี้มันจะกลายเป็นรักสามเศร้าในทันที บางคนก็ยังวนเวียนอยู่กับความสัมพันธ์เก่าใหม่อยู่อย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นสามเศร้าไปแล้วก็ได้นะคะ ยังจะวนเวียนอยู่กับเก่าใหม่อย่างเงี้ย ทางเลือกอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าตัวธาตุดินคุณอาจจะเลือกไปแล้วก็ได้นะคะ Tower เหตุผลที่ยังไม่ชัดเจนนะคะ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วอะ แล้วคุณอยากให้ทุกอย่างมันดำเนินไปตามเวลาแล้วก็ความถูกต้องหรือเปล่าธาตุดิน มันจะเป็นลักษณะนั้นนะสถานการณ์ ไม่มีความแน่นอนเลยค่ะ คุณยึดมั่นถือมั่น แล้วก็อาจจะเลือกโฟกัสไปที่คนคนหนึ่งแล้ว หรือถ้าหากคุณยังไม่ได้เลือกโฟกัสที่ใครเลย นั่นแปลว่าธาตุดินตัวคุณเองอะคุณมีจุดยืนเป็นของตัวเองอะนะคะ ในเรื่องของความรักคุณยังไม่สามารถที่จะรับผิดชอบความรู้สึกของใครได้ คุณคิดแค่ว่าเราอยากจะรักตัวเองก่อน เราอยากจะเป็นอิสระแล้วก็ไร้พันธนาการอะไรไปก่อน แล้วอีกอย่างคุณอยากจะมีตัวเลือกไปก่อน แล้วคุณยังไม่อยากที่จะฟันธงโดยการที่เราใช้เวลาเพียงแป๊บเดียว เพื่อที่จะเลือกใครสักคนจริงๆอะ มันเป็นได้หลายกรณีนะ แต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือซับซ้อนเหตุผลของแต่ละคนของตัวธาตุดินมันต่างกัน ซึ่งธาตุดินบางคนคุณอาจจะมีแฟนอยู่แล้วอย่างที่บอกไปนะ หรือว่าคุณอาจจะยังวนเวียนอยู่กับความสัมพันธ์เก่าใหม่ ประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ในความไม่ชัดเจนเนี้ย คุณซ่อนอะไรไว้คะธาตุดิน สรุปธาตุดินนะคะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายไม่ชัดเจน หรือไพ่มันอาจจะ vice versa ได้นะคะเพื่อนๆ สามารถ vice versa ได้สลับฝั่งได้นะ ซ่อนอะไรเอาไว้ในความไม่ชัดเจน Strength การไปไปกลับกลับ ไปไปกลับกลับ กับความสัมพันธ์เดิมๆ 8ถ้วย อาจจะมีคนหนึ่งที่ move on ได้แล้ว อาจจะเป็นตัวธาตุดินเองก็ได้นะ ที่คุณปล่อยวางความสัมพันธ์ในอดีตนะคะ แต่อาจจะมีคนหนึ่งที่ไม่ยอมปล่อยไปหรือเปล่า ราชาดาบ ตัวธาตุดินเองอะเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรแล้วคุณชัดเจนนะ แต่อาจจะมีคนหนึ่งที่ยังหลอกตัวเองอยู่ไหมอัศวินถ้วยนะคะ แล้วก็มีไพ่4ถ้วยนะคะ คุณไม่สามารถที่จะฝืนความรู้สึกของตัวเองให้รักได้ หรือกลับไปรักอีกได้ อะไรก็ตามที่คุณไม่ได้รู้สึกอะไรเกินเลยไปมากกว่านี้ เราไม่สามารถที่จะฝืนตัวเอง เพื่อพูดรักษาน้ำใจใครได้อะค่ะ คุณเป็นคนตรงอยู่แล้วนะคะ คุณคิดหรือว่าคุณรู้สึกยังไง คุณก็จะบอกกับเขาไปในเมื่อเขาต้องการคำตอบอะไรที่มันตรงๆจากคุณ แล้วคุณก็พูดไปตรงๆ แต่ว่าคำพูดของคุณหรือคำตอบที่คุณจะให้เขาอะ มันอาจจะทำให้เขาเสียใจได้ ซึ่งมันอาจจะเป็นวิธีการสุดท้ายที่คุณจะนำมาใช้ ถ้าหากว่าเขายังเป็นแบบนี้อยู่ หรือยังวนเวียนอยู่กับคุณอยู่ ทั้งๆที่ทุกอย่างมันอาจจะจบไปแล้วอะค่ะ ประมาณนั้นแหละ สิ่งที่คุณเหลือไว้ให้เขาในความรู้สึกเหรอ ถ้ามันไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่เป็นปัญหาโลกแตกนะคะ แต่มันอาจจะเป็นเหตุผลอะไรสักอย่างที่เราไปกันไม่ได้อะคุณก็ยังมีความห่วงใยแล้วก็มีความหวังดีให้กับเขานะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะกลับไป ถ้าเป็นในกรณีของตัวธาตุดินที่คุณยังวนเวียนกับคนเดิมๆคนเก่าๆนะคะ เอาเป็นว่าอะไรที่มันเป็นปัญหาเป็นเรื่องราวที่มันจบไปแล้วมันก็คือจบ หรือถ้าคุณมีตัวจริงอยู่แล้วนะคะ อาจจะไม่เกี่ยวกับเก่าใหม่ ถ้าคุณมีตัวจริงอยู่แล้ว แล้วอยู่ๆนะคะ มีความสัมพันธ์หนึ่งพยายามที่จะเข้ามา แล้วคุณอาจจะเผลอไปก็ได้นะธาตุดิน อาจจะเผลอไปคุยด้วย แต่ว่าอาจจะมีเจตนาที่ไม่ได้มองในด้านของชู้สาว เอาเป็นว่ามันเป็นการเผลออะไรแบบนี้ก็แล้วกันนะ แต่คุณก็ไม่ได้สานต่อหรือว่าไม่ได้เชื่อมสะพานต่อที่จะให้คนคนนั้นน่ะเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์ในคู่ชีวิตของเราอะค่ะ เหมือนกับคุณพยายามเคลียร์ทุกอย่างให้มันชัดเจนนะธาตุดิน แต่ว่าอาจจะมีอีกคนที่แบบ เหมือนไม่ยอมที่จะปล่อยคุณไปก็ได้นะคะ บทสรุป 5เหรียญเนี่ยเห็นปะมีการตื้อมีการตาม2ถ้วยนะคะ เด็กดาบ ก็ยังมีคนหนึ่งพยายามที่จะเข้ามาก้าวก่ายในชีวิตของคุณเนาะธาตุดิน ธาตุดินบางทีคุณก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยที่จะต้องแบบเจอเหตุการณ์อะไรซ้ำๆ ความสัมพันธ์นะคะเนี่ยเห็นป่ะเจ็ดดาบ มันเป็นการซ่อนอะซ่อนอะไรบางอย่างในความไม่ชัดเจนนั้นนะอะไรบางอย่างนี้คืออะไร จะบอกว่ามีคนนึงแอบคิดอะไรไปไกลไปไกลอยู่ฝ่ายเดียว ซึ่งเขาอาจจะเข้าใจเจตนาของธาตุดินผิด หรืออาจจะเข้าใจในวิธีการที่ตัวธาตุดินอาจจะ take action อะไรที่มันไม่ระวังอาจจะทำให้เขาคิดไปไกลหรือคาดหวังไปไกลแล้ว ปัญหานั้นนะมันอาจจะแก้ไขยากแล้วอะเพราะเหมือนเขาเองก็รู้สึกกับคุณมานานหรือคาดหวังอะไรกับคุณมานานอะ แล้วเหมือนเขาก็รอจังหวะรอโอกาส ที่จะได้ใกล้ชิดตัวธาตุดินนะคะ มันเหมือนเป็นการตามจีบมานานอย่างเงี้ย อ๋อ แล้วเขาก็ยึดเหนี่ยวอยู่กับคุณนะ คือแบบไม่ยอม move on ไปไหนอะค่ะ อาจจะตีความได้ว่าเขาอาจจะรักคุณอยู่ฝ่ายเดียวหรือคาดหวังกับคุณไปเองอยู่ฝ่ายเดียวประมาณนั้นนะธาตุดิน กลับกลายเป็นว่าธาตุดินกลายเป็นผู้ร้ายนะคะ ผู้ร้ายในสายตาของใครบางคนน่ะ กลายเป็นว่าธาตุดินคุณอาจจะตกกระไดพลอยโจรนะคะ ที่จะต้องรับบทบาทเป็นคนกลางที่จะต้องเลือกใครสักคน ทั้งๆที่เราไม่อยากให้ใครเป็นคนกลาง หรือเราจะต้องเลือกใครเลย ประมาณนั้นนะคะเอาคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูราศีที่เกี่ยวข้องกันนะว่ามีราศีใดบ้าง ราศีที่เกี่ยวข้องนะคะ เห็นเป็นชาวสิงห์ เห็นเป็นชาวมีนนะคะ สิงห์มีน มีถุนนะคะ นอกนั้นจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้มานะกันด้วยค่ะ โอเคค่ะธาตุดิน ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอดไว้โอกาสหน้า เราเจอกันใหม่นะคะ ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย